เอจะซื้อขาดหรือไม่ซื้อดีนะครับ โอ้โห บาร์เซโลนาเกิดความลังเล ในการที่จะซื้อเจาเฟลิกซ์ถาวรจากตราหมีนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตสื่อของสเปนนั่นแหละครับ บอกว่าบาร์เซโลนาตอนนี้กำลังกังวลกับฟอร์มการเล่นของเจาเฟลิกซ์กองหน้าตัวยืมที่กำลังออกทะเลในเวลานี้ครับ เจาเฟลิกซ์เนี่ยย้ายจากแอตเลติโกมาดริดครับมาอยู่กับบาร์ซ่าในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเดียโกซิเมโอเน่ สตาร์โปรตุเกสอย่างเฟลิกซ์นะครับลงเล่น ยี่สิบสอง เกมรวมทุกรายการทำไป หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์เป็นการยิงในลาลิกาสเปนไปเพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้นนะครับ แถม สาม เกมหลังสุดนั้นเจาเฟลิกซ์ยิงไม่ได้เลยและแทบไม่ได้ลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีมานานแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าตำแหน่งของเขาจะถูกเฟรันตอเรสครับแย่งชิงไปด้วย รายงานบอกว่านั่นเลยจะไม่บาร์ซ่าเกิดข้อสงสัยและก็ลังเลว่าพวกเขาสมควรจ่ายเงิน แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อซื้อขาดเจาเฟลิกซ์มาร่วมทีมดีหรือเปล่านะครับอืมนั่นเลยครับกำลังคิดหนักนะเพราะว่าตอนนี้ครับ ฟอร์มตกครับสามนัดหลังครับพังงาดไม่ได้สำหรับเจาเฟลิกซ์ครับเริ่มเริ่มจืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับโอ้โห ต้องมาตามสถานการณ์สักหน่อยแล้วเจาเฟลิกซ์ครับเพราะว่าถ้ากลับไปแอตมาดริดเองสถานการณ์ก็ตึงเครียดนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ให้มันตกยังไงแหละโอ้ นักเตะก็อยากจะอยู่ที่บาร์ซ่าเพราะเคยบอกนะครับว่าบาร์เซโลนาเป็นสโมสรในฝันของผมมานานแล้ว โอ้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมต้องมาตามสถานการณ์ของเจ้าเฟลิกซ์จวด